สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนาฬิกา La Grande Corniche 3 เรือนนี้กันนะครับ หลายๆคนน่าจะรู้จักแบรนด์ Corniche กันเป็นอย่างดีแล้วนะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยโด่งดังมากๆ เรื่องนาฬิกาตระกูล Heritage Chronograph นะครับ ก็คือนาฬิกาจับเวลาที่หน้าตามาแนวคลาสสิกมาแนวแบบย้อนยุคสมัยก่อนมากๆนะครับ โดยที่ Corniche เองเนี่ยก็ขายนาฬิกาซีรีส์ Heritage Chronograph เนี่ยมันนานมากๆแล้วนะ ซึ่งที่มันผ่านมาเนี่ยแทบไม่ได้มีการออกรุ่นใหม่หรือว่าเป็นโมเดลใหม่มาเลยนะครับ จนกระทั่งย้อนกลับไปเมื่อไม่นานมานี้เนี่ย Corniche เขาก็มีการออกซีรีส์ที่ชื่อว่า La Grande Corniche ออกมานะครับ เป็นนาฬิกาที่ใช้เครื่องเป็นออโต้แล้วนะครับ เพราะว่า chronograph เดิมของเขาเนี่ยมันจะเป็นเครื่องควอตซ์จาก Seiko อันนี้เป็นเครื่องออโต้ละ แล้วก็มีการปรับรูปทรงให้มันเป็นนาฬิกาสไตล์ Integrate Bracelet นะครับ หลายๆคนก็จะชอบนาฬิกาทรงแนวนี้มากๆเลย โดยที่ตอนนี้มีทั้งหมดด้วยกัน 3 สีแล้วนะครับ ซึ่งผมเนี่ยเคยรีวิวเจ้าตัวสีน้ำเงินไปละนะครับรอบหนึ่งนะ ครั้งนี้ก็เลยจะเอาสีอื่นมาให้ดูด้วยว่าหน้าตามันเป็นยังไง มันดูแบบมีความสวยงามยังไงบ้าง ซึ่งเดี๋ยวเรามาไล่ดูกันทีละเรือนเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมขอเริ่มจากสีล่าสุดที่แบบเป็นตัวที่เพิ่งออกมาแล้วกันนะ ก็คือสีแซลมอนตัวนี้นี่เอง ตัว La Grande Corniche เนี่ยหรือว่าถ้าเกิดจะเรียกง่ายๆ เราเรียกว่า LGC แล้วกันนะครับ ก็คือตัวย่อนะ เป็นนาฬิกาที่ทางแบรนด์ Corniche เนี่ยตั้งใจจะให้มีความ Sport ขึ้นมามากกว่าปกติประมาณหนึ่งนะครับ เพราะว่าหลายคนที่เป็นแฟนของ Corniche จะรู้ว่านาฬิกายี่ห้อนี้เนี่ยจะทำมาแต่แนวแบบคลาสสิกมาแนวเดรสมากๆนะครับ ซึ่งที่ผ่านๆมานี่แทบไม่มีตัว Sport เลย ดังนั้นเนี่ยซีรีส์นี้เขาก็เลยมีการใช้ดีไซน์ของการเป็น Integrate Bracelet ที่มีตัวสายเนี่ยเชื่อมต่อกับตัวเรือนแบบนี้นะครับทำให้ภาพรวมเนี่ยมันดูมีความ Sport luxury มากขึ้นนะครับ ถึงแม้ว่าหน้าปัดด้านในเนี่ยจะมาแนวเรียบร้อยเรียบง่ายดูคลาสสิก simple เหมือนเดิม แต่โอเค โดยรวมเนี่ยมันก็ดูลุยขึ้นประมาณนึงจริงๆนะครับ ลุยอยู่กับตัวสายหนังแน่ๆ โดยจุดเด่นของซีรีส์นี้เนี่ยแน่นอนนะครับว่าเป็นเรื่องของคุณภาพการผลิต แล้วก็เรื่องของดีไซน์ตัวสายที่แบบทำออกมาได้ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเรามาเริ่มที่หน้าปัดกันก่อนดีกว่านะครับว่ามีอะไรบ้างนะ ตัวหน้าปัดเนี่ย marker จะมาแบบแนวเงาเงาขัดมาเงาวิ้งเลยนะครับ แล้วก็ตัวเข็มชั่วโมงเข็มนาทีเนี่ยจะมาแนวแบบเป็นเข็มปลายแหลมแบบนี้ก็ดูเนี้ยบดี แล้วก็หน้าปัดของเรือนนี้เนี่ยเป็นหน้าแซลมอน dial นะครับ ก็จะออกอมส้มๆหน่อยนะครับ อันนี้จะเป็นแซลมอนที่ไปทางส้มมากกว่าชมพูนะ แล้วก็จะเป็น texture แบบด้านๆเลยนะครับ ไม่ได้มีความ sunburst อะไร ก็เด่นชัดขึ้นมาเตะตาได้ดี แล้วก็การตัดแสงกระจกเนี่ยทำได้ดีอยู่แล้วนะครับ อันนี้ตระกูล Corniche เนี่ยหลายๆเรือนตัดได้เกลี้ยงมากๆ เราแทบจะไม่เห็นเงาของกระจกสะท้อนเข้ามาบนหน้าปัดเลยนะครับ อันนี้เคลียร์สวยเลย แล้วก็ที่ผมชอบนะคือตัวพวกช่องวันที่อ่ะเขาก็จะทำโทนมาเป็นโทนเดียวกับหน้าปัดด้วยนะ ไม่ได้แบบทิ้งมาเป็นสีขาวหรือสีดำนะครับ ซึ่งอันเนี้ยทำให้มันดูเนียนตามากนะ ดู clean ดูแบบมินิมอลสวยงามสุดๆ แล้วก็ขอบด้านนอก chapter ring เนี่ยจะเป็นสีขาวนะครับ ซึ่งผมว่าดีนะ เพราะว่ามันทำให้นาฬิกาเนี่ยมันมีสีอื่นมาแจมอยู่บ้างอ่ะ ไม่ได้แบบเป็นแซลมอนล้วนอ่ะ แล้วมันจะดูน่าเบื่อเกินไปนะครับ อันเนี้ยเป็นแซลมอนแล้วก็มีขาวๆครีมๆมาผสมให้แบบ มันมีความเป็น two-tone อยู่นิดหน่อยนะครับกำลังลงตัวเลยคู่สีโดยรวมๆของเรือนนี้นะครับส่วนต่อมาก็คือเรื่องของเคสนะครับเพราะว่าเป็นหนึ่งในจุดที่หลายๆคนชื่นชอบกันนะเพราะว่าเคสเนี่ยอย่างที่เราเห็นนะครับว่าตัวสายเนี่ยมันจะเชื่อมต่อมาจากตัวเรือนแบบมีความ smooth มากๆนะครับแต่ว่าข้อแรกเนี่ยมันจะมีการยึดติดกับตัวสายตรงนี้ประมาณหนึ่งนะดังนั้นเนี่ยดีไซน์ตัวเคสมันน่าจะ fitting กับคนข้อมือแบบที่มีความใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับซึ่งคนข้อมือเล็กเวลาใส่ปั๊บเนี่ยมันอาจจะรู้สึกว่ามันจะมีความยื่นบนยื่นล่างนิดนึงนะแต่ไม่ได้มีผลการใช้งานนะครับเพราะว่าข้อสายเขาเนี่ยก็ตัดได้เยอะนะครับอย่างผมเองอ่ะข้อมือ 5.5 นิ้วก็ใส่ได้สบายมากนะไม่ได้มีปัญหาเรื่องการใส่ใช้งานอะไรดังนั้นก็เป็นเรื่องของหน้าตาภาพลักษณ์ภายนอกมากกว่านะครับว่าถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยไม่ได้ซีเรียสมากที่มันจะแทงบนแทงล่างสักเท่าไหร่อ่ะไอ้ตัวเนี้ยก็ใส่ได้แบบสบายมากนะครับไม่ได้เป็นเรือนที่มันใส่ยากใส่เย็นอะไรนะแต่ถ้าเกิดจะให้แนะนำจริงๆนะครับก็ผมว่าคนข้อมือสัก 6.5 นิ้วเป็นต้นไปอ่ะนาฬิกามันจะเข้าทรงกับข้อมือมากกว่านะครับอันนี้ก็เบื้องต้นของนาฬิกานะส่วนสเปคคร่าวๆเดี๋ยวผมวัดให้ดูเร็วๆนะครับก็ถ้าเกิดใครอยากดูแบบเป็น full review เนี่ยไปดูคลิปแรกได้นะครับขนาดตัวเรือน 39 มิลแต่ว่ามันจะมี crown guard นิดนึงด้วยทำให้แบบมันดูใหญ่กว่าปกตินิดหน่อยความหนาอยู่ที่ 11.3 มิลนะครับส่วน lug to lug วัดจากส่วนที่ยื่นที่สุดนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 54.5 มิลน้ำหนักนะครับสำหรับเรือนนี้ที่ยังไม่ได้ตัดสายนะอันนี้ผมลองใส่สายเข้าไปให้แบบมันครบๆก่อนนะครับก็อยู่ที่ 142 กรัม ซึ่งก็ถือว่ายังไม่ได้หนักอะไรมากนะ เพราะถ้าเกิดเพื่อนๆตัดสายออกเนี่ยน้ำหนักก็จะเบาลงอีกประมาณหนึ่งนะครับ ใส่ใช้งานในชีวิตประจำวันได้สบายๆนะครับ ไม่ได้ถ่วงอะไรเวอร์เลย ส่วนตัวสายเนี่ยสังเกตดูว่าดีไซน์ทำมาแบบสวยมากนะ ก็จะมาสไตล์แบบตรงข้อกลางจะมีการขัดเงานะครับ แล้วก็รอบๆเนี่ยจะเป็นการขัดด้าน ซึ่งมันจะมีการเล่นเส้นนำสายตาตรงขอบมาด้วย ซึ่งไอ้ตรงนี้ผมชอบเลยทำให้แบบมันดูแพงขึ้นดูมีราคาขึ้นเยอะนะครับ แล้วก็ความ smooth ของสายเนี่ยเป็นอะไรที่ต้องชมเลยนะ คือด้านหลังเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆเอานิ้วลูบไปอ่ะเพื่อนๆจะไม่ค่อยรู้สึกถึงรอยต่อหรือว่าความแบบตะกุกตะกักความสะดุดเลยนะครับมันลื่นมากจริงๆนะดังนั้นเนี่ยเวลาเรือนนี้มันอยู่บนข้อมือนะครับเพื่อนๆจะรู้สึกว่าแบบนี้เวลามันโค้งรับข้อมือนะเวลาผมขยับขึ้นขยับลงอ่ะมันลื่นมันแบบโหเนียนกริบเลยซึ่ง feeling แบบนี้มันหาได้ยากมากๆบนนาฬิกาที่ราคาแบบยังไม่เกิน 50,000 หรือว่ายังไม่ถึงแสนนะครับ แล้วก็เวลาอยู่บนข้อเนี่ยก็ประมาณนี้ก็สังเกตดูนะครับว่าความกลางมันก็โอเคมันอาจจะรู้สึกว่าเป็นทรงที่มีความยื่นบนยื่นล่างนิดหน่อยแต่ว่าก็ยังใส่ได้นะครับคือมันไม่ได้ล้นทะลักข้อมือเหมือนกับพวกนาฬิกา G-Shock ที่มันยื่นจัดๆกว่านี้อ่ะประมาณว่าโอเคอ่ะใส่ใช้งานได้โดยที่ไม่ได้เขินอะไรมากนะครับมองจากด้านข้างเอาจริงก็ยังไม่ได้เห็นช่องว่างระหว่างตัวเคสกับตัวข้อมือเราเยอะเท่าไหร่นะครับเวลาใส่ก็จะประมาณนี้ค่อนข้างจะแนบไปกับข้อมือได้ดีประมาณนึงซึ่งถ้าเกิดใครที่เป็นคนข้อมือแบนอ่ะคือทรงกระดูกมาแบบแบนๆไม่ได้เป็นข้อมือกลมอ่ะจะยิ่งใส่เรือนนี้แล้วแบบ perfect เลยนะครับเพราะว่าทรงเขาอ่ะมันจะมีความเรียบๆแบนๆประมาณนึงดังนั้นถ้าเกิดมันไล่ไปกับข้อมือแบบแบนๆได้นะครับมันก็จะยิ่งสวยเลยนะครับส่วนตัวสายก็เล่นแสงดีสุดๆประมาณนี้นะครับ อ่ะอันนี้ก็เป็นตระกูลหน้าแซลมอนเดี๋ยวผมเอาตัวหน้าเขียวมาให้ดูนะครับเพราะว่าผมยังไม่เคยรีวิวหน้าเขียวเหมือนกันหน้าเขียวจะเป็นแนว olive green แบบนี้นะครับซึ่งก็จะดูแบบมีความเล่นแสงได้ดีกว่าแซลมอนนะคืออย่างแซลมอนเนี่ยมันเป็นหน้าเรียบนะครับหน้า matte ด้านเลยแต่อย่างหน้าเขียวเนี่ยมันเป็น sunburst เขียวรุนแรงมากนะครับแต่ว่าพวกเข็มต่างๆเนี่ยเป็นสีเงินนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นมันเป็นสีเขียวๆอันนี้คือแสงสะท้อนจากรอบๆข้างนอกบ้านผมนะเข็มไม่ได้เขียวนะครับเข็มเป็นสีเงินแบบนี้โดยที่วันที่แบบแดดดีๆนะเพื่อนๆก็จะเห็นความแบบกระจายกระจุยแสงแบบโอ้โหสุดยอดนะครับซึ่งหน้าปัดทั้ง3อันมันต่างกันหมดเลยนะอย่างตัวหน้าน้ำเงินเนี่ยมันจะเป็นหน้าแบบเป็นน้ำเงินเงาเงา แบบอารมณ์เหมือน enamel อะเรียบๆนะครับน้ำเงินอิ่มๆเลยแต่ว่าเขียวเนี่ยก็จะสะท้อนแสง sunburst เล่นแสงสว่างกว่าชาวบ้านนะครับส่วนแซลมอนเนี่ยสว่างจริงแต่เป็นสว่างด้านซึ่งอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยว่าชอบแนวไหนนะครับซึ่งถ้าเกิดให้ผมแนะนำนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการนาฬิกาที่มันเรียบร้อยอ่ะเน้นแบบคุมโทนภูมิฐานใส่ไปทำงานได้ทุกวันผมจะเชียร์เป็นสีน้ำเงินนะเพราะว่าสีน้ำเงินน่ะเวลาใส่มันก็ดูเรียบร้อยมากนะครับอย่างเงี้ยเวลาอยู่บนข้อมันก็ไปทำงานไปออฟฟิศหรือว่าไปใส่ชุดเต็มยศใส่สูทผูกไทตัวนี้จะไปได้หมดเลยนะครับไม่ได้เล่นแสงมากเกินไปด้วยอันนี้ก็น่าจะเป็นนาฬิกาที่เหมาะสมกับทุกสถานการณ์จริงๆนะครอบจักรวาลสุดๆแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆแบบเริ่มเบื่อน้ำเงินละอยากให้แบบมันสะท้อนเยอะๆชอบนาฬิกาที่วาวๆเล่นแสงหนักๆแล้วก็ชอบนาฬิกาที่มีหน้าปัด sunburst มันก็จะเหลือ choice เดียวเลยก็คือสีเขียว olive แบบนี้นะครับแต่แน่นอนนะว่าโทนเนี้ยมันก็ยังดูทางการอยู่นะครับมันไม่ได้ดูว่าจะใส่ยากอะไรนะคืออาจจะ match กับเสื้อผ้ายากกว่าน้ำเงินนิดนึงแต่ว่าโดยภาพรวมอ่ะผมว่ามันเป็นเฉดที่มันดูอิ่มแบบดูตุ่นๆแบบคุมโทนประมาณนึงอ่ะไม่ได้เขียวเวอร์มากอ่ะดังนั้นใส่ใช้งานจริงโอเคนะครับอันนี้ได้เลยเหมือนกันสำหรับคนที่อยากได้ความแบบ มีสีสันหน่อยไม่ได้อยากได้ความเรียบมากเกินไปตัวนี้ก็ยังได้นะครับส่วนแซลมอนแน่นอนว่าอาจจะเป็นโทนที่มีความขี้เล่นเยอะสุดเลยแล้วก็อาจจะไม่ได้ดูทางการจริงจังเท่าไหร่แต่ด้วยความที่แบบเขาให้มาเป็นสีด้านอ่ะโอเคมันอาจจะดูสุภาพมากขึ้นนิดนึงแต่แน่นอนมันก็ไม่เท่ากับตัวสีเขียวกับสีน้ำเงินแน่ๆนะครับดังนั้นถ้าเกิดจะใส่สีแซลมอนเนี่ยก็ต้องแบบมีความดูสถานที่ดูลักษณะการใส่ใช้งานประมาณนึงนะครับเรื่องการแต่งตัวด้วยเหมือนกันนะครับก็ถ้าเกิด2อันด้านซ้ายเนี่ยเรียกว่าเข้ากับทุกลุคแน่ๆแต่ถ้าเกิดอย่างแซลมอนเนี่ยเราอาจจะต้องแบบไปลุคชิลๆหน่อยหรือว่าเป็นแนว summer เป็นแนวสีสันที่แบบมีความมั่นใจในตัวเองขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับอันนี้ก็ลองไปเลือกกันดูได้นะครับแล้วแต่ความชอบเลยไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับสำหรับเรือนนี้ส่วนราคาของรุ่นนี้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 29,000 นะครับก็จะเป็นราคาที่บวกขึ้นมาจากรุ่น Heritage Chronograph ประมาณหนึ่งนะเพราะว่าอันเนี้ยใช้เป็นเครื่อง auto แล้วนะครับแล้วก็ตัวสายตัววัสดุเนี่ยให้มาแบบพรีเมียมจัดเต็มมากๆนะครับยังไงก็ลองไปเลือกซื้อกันดูได้นะครับส่วนใครที่อยากได้แนวคลาสสิกจัดๆไปเลยนะครับดูแบบเป็นนาฬิกาเดรสไปเลยเนี่ยก็แน่นอนว่าควรจะเป็นรุ่น Heritage Chronograph เนี่ยแหละนะครับเพราะว่ามันก็ตอบโจทย์มากกว่านะก็คือแบบนี้นะครับตัวนี้คือตัว Heritage Chronograph นะครับโดยที่ตอนนี้ Corniche เขาก็มีการปรับสีทำนั่นทำนี่มาอยู่เรื่อยแล้วนะครับเป็นตัว Limited ที่ออกให้เราซื้อได้เรื่อยๆเลยซึ่งก็หวังว่าอนาคตเนี่ยมันน่าจะมีตัวที่แบบมันเป็นสีพิเศษขึ้นมาสีใหม่ๆที่มันดูแปลกตาขึ้นมาให้เราได้ซื้อกันอีกเรื่อยๆนะครับ ยังไงก็มารอดูปีหน้ากันว่ามันจะมีรุ่น limited อะไรยังไงบ้างนะ เพราะว่ายังไงเนี่ยมันมาทุกปีอยู่ละนะครับ แค่ปีละกี่เรือนเท่านั้นเอง ยังไงก็รอชมกันได้เลยนะครับสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ